มีเท่าไหร่ 2 รถสวยก็ขายหมดครับสำหรับรุ่นนี้ KOBELCO SK60-C ตัวนี้ได้ออปชั่นเต็มและครบทั้งคัน บุ้งกี๋ใหญ่นะครับ ฟัน 5 ซี่ มีลาย piping มาพร้อมสามารถต่อหัวแยกหัวสว่านให้คุณลูกค้าได้เลย boom arm ยาวสวยๆแบบนี้นะครับผมไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้น มีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อย ป้องกันกระบอกได้ดีเยี่ยม ใบดันนะครับ สภาพสวยนะครับร่องรอยการใช้งานถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆเลย ช่วงล่างแท็กเหล็กความกว้างอยู่ที่1เมตร95เซน6ล้อสามารถขนย้ายได้นะครับคุณลูกค้าได้ตู้เก๋งสวยๆแบบนี้เลยครับผมแล้วก็ภายในนะครับผมกว้างไม่อึดอัดนะครับ ขับนานๆสบายๆแล้วก็ control สั่งการด้วยน้ำมันซ้ายขวาหน้าจอดิจิตอลขวามือ แล้วก็มือใหม่ก็สามารถหัดขับได้โดยง่ายครับ การใช้งานไม่ยุ่งยาก SK60C ขนาด 60 หรือว่า 6 ตันนั่นเองท่อไอเสียอยู่ทางด้านบน แล้วก็โกเบโก้ฝากระโปรงใหญ่ๆ ดูแลไม่ยุ่งยากครับ ดูแลง่ายมากๆ เครื่อง 4 สูบ หัวฉีดระบบไดเรกแล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วแล้ว ด้านขวานะครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ถังน้ำมันดีเซล หม้อแบตเตอรี่ ใช้แบตเตอรี่ลูกเดียวครับคุณลูกค้าสำหรับท่านใดนะครับที่มองหารถขุดอยู่นะครับ ออปชั่นครบๆนะครับ ราคาสุดคุ้มมาที่ 2 รถสวยได้เลย คันนี้ใช้งานดีเยี่ยมแน่นอน ฝ่ายขาย 0616960160 จับจองเข้ามาได้เลยครับ คันนี้ 399,000 บาท ซื้อตอนนี้ส่งให้ลูกค้าฟรีทันทีทั่วประเทศไทย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม คุ้มกว่านี้หายากครับผม มีเพื่อนบอกเพื่อน มีพี่บอกพี่ มีน้องบอกน้องนะครับผมบอกต่อจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นที่ดีที่สุดจาก 2 รถสวย ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ